A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีกับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอในเกม Lost Ark กันนะครับผมเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดเซิร์ฟในเซิร์ฟ เอ็น เอ อี ยู นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกมนี้กันนะครับ ห้า ข้อที่ควรรู้ก่อนเล่นเกม Lost Ark กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกมเซลไนสองหรือเกมอื่นๆนะครับผมผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับขอบคุณครับโอเคครับผมมาชมกันที่ข้อแรกนะครับผมข้อแรกเนี่ย Lost Ark เนี่ยเป็นเกมแนวเก็บเวลนะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี โอ้ยภาพค่อนข้างเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง มีการเล่นที่หลากหลายนะเออมีหลายอาชีพมีหลายสายการเล่นนะครับผมนี่อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างให้ดูตอนนี้เนี่ยอ่าอยู่ที่อาชีพ Blade นะครับผมนี่เป็นไง skill อืมต้องอาศัยการหลบ mechanic มอน mechanic บอสอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาด้วยนะครับผมนี่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับภาพเนี่ยอืมผมติดใจเรื่องภาพมากนะครับผมแล้วก็ระบบเกมน่าสนใจมากๆนะฮะนี่แล้วก็จะมีระบบปาร์ตี้นะครับผมเราสามารถลงดันกับปาร์ตี้ได้ด้วยนะเออเนี่ยอย่างเช่นคลิปตัวอย่างเนี่ยก็จะอ่าลงดันกับเพื่อนทั้งหมดสี่คนนะครับผมนี่เราสามารถจัด combo skill เรียง skill ได้โดยอิสระเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันดีกว่าโอเคครับผมทีนี้เรามาทำความรู้จักกับอาชีพในเกม Lost Ark กันดีกว่านะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะเกม Lost Ark เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด อาชีพหลัก สิบหก อาชีพย่อยนะครับผมณปัจจุบันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละอาชีพเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวสิ่งที่ผมพูดคร่าวๆเนี่ยผมจะพูดคร่าวๆก่อนนะครับผมสำหรับคลิปเจาะลึกอาชีพเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้อีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้อีกทีนึงนะโอเคมาที่อาชีพแรกก่อนนะเป็นอาชีพ Warrior นะครับผมอาชีพ Warrior เนี่ยจะประกอบไปด้วยอาชีพ Berserker ครับผมก็คือเป็นดาบใหญ่เนาะอืม skill ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะนี่อาชีพถัดไปเนี่ยจะเป็นอาชีพ Gunlancer นะครับอ่าจะเป็นอาชีพที่ถือโล่แล้วก็หอกปลายปืนด้วยนะครับผมอาชีพนี้จะเป็นแทงเนาะอืมถัดไปจะเป็นอาชีพ Paladin นะครับผม Paladin เนี่ยจะเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าเป็นอาชีพอ่าสาย support นะครับผมเป็นที่ต้องต้องการของปาร์ตี้เป็นอย่างมากเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เลย อ่ะมาดูคลาสถัดไปนะครับผมก็คือเป็นคลาส Mage นะครับผม Mage เนี่ยก็จะแบ่งเป็นอ่าสองอาชีพย่อยนะครับผมก็คือเป็น Bard เนาะอ่า Bard เนี่ยจะเป็นสาย support นะครับผมสาย support สายตัว heal หนึ่งเดียวในเกมณปัจจุบันนะครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้เนี่ยแน่นอนครับผมเป็นเป็นตัวทั้ง debuff ทั้ง heal นะครับผมซึ่งมีประโยชน์ในปาร์ตี้มากๆครับ นี่ skill ก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะ อาชีพถัดไปเนี่ยจะเป็นอาชีพ Sorceress นะครับผมก็คืออาชีพแม่มดในเกมนะครับผมโคตรอลังการงานสร้าง skill แต่ละ skill เนี่ยโอ้โหผมว่าต้องมีการปิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นบ้างแหละเพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ยต้องมีการปิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นบ้างนะอืม skill หมู่เยอะมากนะครับดูนะเออ skill หมู่เยอะมาก แต่ตามภาษาจอมเวทนะครับผมซึ่งตัวเขาก็จะบางหน่อยนะครับผมแต่ว่า damage เขาจะต่อเนื่องเป็นกลุ่มนะครับผม อ่าอารมณ์จะประมาณนี้เลย นี่ skill อลังการจริงๆเลยนะครับผมโอเคอาชีพถัดไปนะผมอาชีพเขาเรียกว่าอาชีพขอเรียกว่าอาชีพสนับมือแล้วกันนะครับผม <laughs> อ่าอันนี้คือจะมีเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วยนะครับอ๋อสำหรับเกมนี้เนี่ยจะ fix เพศนะครับแต่ละอาชีพเนี่ยจะ fix เพศชายหรือเพศหญิงด้วยนะฮะอ่ามาดูที่อาชีพสนับเพศเพศหญิงบ้างนะครับเป็น War Dancer นะอืม War Dancer เนี่ยอ่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจัดนะครับแล้วก็มี buff critical ให้ในทีมด้วยนะเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้เหมือนกันนะครับผม skill ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลยครับเตะเตะต่อยต่อยนะฮะเออ combo กันมันเลยนะ อาชีพถัดไปนะครับผมอาชีพ Scrapper นะอ่า Scrapper เนี่ยก็จะ damage หนักเหมือนกันครับผมแล้วก็ skill break บอสเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ นี่โอ้โหชาร์จยิงชาร์จยิงโดดตีโอ้โห skill นี้โคตรอลังการงานสร้างนะครับผม นี่ดู skill คร่าวๆก่อนแล้วกันนะว่าเราชอบแบบไหนนะอือหือโอเคอาชีพถัดไปเนี่ยเป็นอาชีพ Sophist นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่ามี ulti ที่แรงที่สุดในเกมเลยเนาะแต่ว่าใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่เอ้ยสวยนะน่าเล่นทุกอาชีพเลยนะครับผมวับไปวับมาชาร์จยิงโอ้โห นี่มันอื้อหืออย่างโหดครับผม โอเคไปมาดูที่อาชีพหมัดเพศชายกันบ้างนะครับผมอ่า นี่เพศชายเนี่ยคลาสย่อยจะมีเพียงคลาสเดียวนะครับคือคลาส Striker นะครับผมคลาส Striker เนี่ยถ้าเพื่อนนึกภาพแบบ Street Fighter ตัวพวกเคนพวกริวพวกนี้นะไม่แน่ใจชื่อริวหรือเปล่านะ <laughs> พวกเคนอะไรพวกนี้นะเออเห็นไหม ต่อยต่อยเตะเตะชาร์จยิงโอ้โหโคตรเท่นะครับผม <laughs> ลองไปเล่นดูได้นะโอ้โหเท่มากเท่มาก นี่ อื้อหือ skill แบบอลังการจริงๆนะฮะโอ้โหอะไรเนี่ย skill พายุด้วยโอ้โห โหดเอาเรื่องโหดเอาเรื่องเตะต่อยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ โอเคครับผมคลาสถัดไปเนี่ยจะเป็นคลาส Gunner นะครับ Gunner ตรงนี้เป็นผู้ชายเนาะคลาสคลาส Gunner เป็นผู้ชายเนี่ยจะมีคลาสย่อยสามคลาสย่อยนะด้วยกันนะครับคือ Sharpshooter นะฮะ นี่ Sharpshooter Sharpshooter เนี่ยก็จะเล่นง่ายหน่อยครับผมเป็นตัวระยะไกลนะครับผม skill สวยนะ skill ค่อนข้างจะอลังการนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคครับอาชีพถัดไปคือ Dead Eye นะครับผม นี่ Dead Eye นี่ก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นเอ่อเป็น shotgun ใช้ shotgun ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้ปืนปืนพกได้ด้วยนะฮะ นี่ shotgun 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 เป็นไงล่ะ shotgun นะครับผม นี่แต่ว่า sniper ของคลาสเนี่ยจะจะค่อนข้างไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม นี่ อาชีพถัดไปจะเป็นอาชีพ Artillerist นะครับผมอาชีพนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกเนี่ยนึกถึงแบบว่าคนถือปืนใหญ่นะครับผมเป็นตั้งป้อมยิงนะเออ mobility ค่อนข้างช้าหน่อยแต่ว่าแรงแรงจัดๆเลยครับผมตั้งป้อมยิงโอ้โคตรโหดอ่ะเออดูดิดูดิความอลังการงานสร้างโอ้โหดูดูดูตั้งป้อมจริงๆนะครับผมตั้งป้อมดูดิเป็นปืนกลเลยอ่ะแล้วก็ยิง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 คือถ้าเกิดว่าสมมุติมีคนแทงสักคนหนึ่งอ่ะผมว่านะยิงฟรีเนี่ยคือโอ้โหดู missile เต็มจอนะครับผม <laughs> เอ้ยน่าเล่นมากๆอาชีพนี้เนี่ยผมแบบต้องเล่นให้ได้นะฮะโอเค ถัดไปนะครับผมคือเป็นอาชีพ Gunner แต่เป็นผู้หญิงนะอ่า อาชีพ Gunner ผู้หญิงเนี่ยก็จะมีคลาสอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมี Gunslinger เพียงคลาสเดียวนะครับผม นี่นี่ Gunslinger เนี่ยสามารถใช้ปืนได้สามประเภทนะครับผมคือปืนพกอ่าแล้วก็ sniper แล้วก็ปืน shotgun นะครับผมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเมื่อกี้ sniper นะนี่ตรงนี้ก็จะเป็น shotgun นะครับผมเออ damage หมู่จัดๆไปเลยนะครับผม shotgun แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือนี่เขาจะใช้ปืนพกได้ด้วยนะครับผมปืนพกเนี่ยเป็นปืนที่มี mobility สูงนะครับ นี่แล้วก็ sniper นะครับผมอ่าระยะไกลทำ damage ได้รุนแรงนะครับผม นี่ นี่ประมาณนี้เลย อาชีพถัดไปเนี่ยจะเป็นอาชีพ Assassin นะครับ อาชีพ Assassin เนี่ยจะแบ่งคลาสย่อยออกเป็นสองคลาสคือ Death Blade นะครับผมอ่า Death Blade feel ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม นี่ skill หมู่ค่อนข้างเยอะนะ skill แรงพอสมควรเลยนะครับ เออ แรงมากเลยแหละ ไม่ใช่แรงพอสมควรนะฮะ เออ สามารถเก่งทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ด้วยนะครับ Death Blade นะ นี่นี่นี่ นี่ อื้อหือ เท่จริงๆนะครับ โอ้โห เขาจะมีสาม สามดาบนะครับผม นี่ ulti เขานะฮะ อาชีพถัดไปจะเป็น Shadow Hunter นะฮะ Shadow Hunter เนี่ยเขาจะออกแนวแบบว่าแปลงร่างแล้วตีเร็วตีแรงอะไรประมาณนี้ครับผม เนี่ยผสมเนี่ยเห็นไหมพอแปลงร่างแล้วเนี่ยเราสามารถแบบว่า ตีแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับผม นี่รัวๆเลยนะครับ นี่ นี่แปลงร่างกันหน่อย นี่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  โอ้โห skill โคตรสุด สุดจริงๆครับผม เออ อืม skill มันอลังการจริงๆนะฮะ โอเค อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม นี่สำหรับอาชีพก็ประมาณนี้นะครับผม ข้อที่สามนะครับผม ข้อที่สาม ข้อถัดไปที่ผมจะแนะนำเนี่ย เกมนี้เนี่ยจะมีระบบ skill นะครับผม อ่ะเข้ามาดู skill นะครับ อ่ะ skill เนี่ยเพื่อนๆสามารถอัพได้อิสระเลยนะครับผม จะลดอันนี้ จะเพิ่มอันนู้นได้หมดเลยนะครับผม อ่ะเนี่ยอิสระมากๆครับผม แล้วก็ของ skill เนี่ยมันจะมีระบบ tripod ด้วยนะครับผม ก็คือเราสามารถเสริมประสิทธิภาพในกรณีที่เพื่อนๆอัพอ่า skill นั้นถึงเลเวลที่กำหนดเนี่ย เพื่อนๆสามารถเนี่ยเห็นไหมอัพเสริมเขาเรียกว่าเป็น skill เสริมนะครับผม อย่างเช่น skill charge ของผมเนี่ยนี่ Soul Absorber ใช่ไหมถ้าเกิดว่าถึงขั้นเนี่ยถึงขั้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าเพิ่ม Attack Range ของมันได้นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอัพถึงอีกขั้นหนึ่งก็จะเพิ่มอ่าเขาเรียกว่าเป็น outgoing damage นะครับผมเป็น damage ที่เพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย หรือว่าคุณจะอัพอ่าเป็นเพิ่ม crit rate ก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมเราจะเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับผมเออ skill รูปร่าง skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับอืม นี่อันนี้น่าสนใจมากเลยนะ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีการเล่นที่หลากหลายมากกว่าเดิมนะครับผม นี่ เนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับผมเนี่ยปกติ skill charge เนี่ยมันจะฮิตเดียวแบบนี้นะครับแต่ว่านี่อันนี้ผมอัพ tripod เพิ่มขึ้นมานะครับอืมเห็นไหม skill ก็จะอลังการงานสร้างมากกว่าเดิมนะครับเรื่องถัดไปนะครับผมหัวข้อที่สี่เนี่ยอ่าหัวข้อที่สี่เนี่ยการเก็บเวลของเกมนี้เนี่ยแนะนำให้ทำ quest หลักนะครับผม quest หลักดูยังไงว่าเป็น quest หลัก quest หลักคือเป็น quest สีส้มตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ทำ quest สีส้มยาวๆไปเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจ side quest หรือว่า quest รองเลยนะเพื่อนๆสามารถทำยาวๆได้ยันห้าสิบเลยนะครับผมอ่าโฟกัสที่ quest หลักไว้ก่อนนะอืม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนี่ เนี่ย โฟกัสที่ quest หลักนะครับผม quest หลักให้ไปทำอะไรเราก็ทำตามไปเลยเนาะนี่ตรงนี้ก็หลักๆจะเป็นแบบว่าเก็บมอนบ้างไปคุยบ้างไปลงดันบ้างนะครับผมอารมณ์ก็จะประมาณนั้นเลย นี่เห็นไหมให้ทำเก็บของอะไรประมาณนี้ฮะ นี่แล้วก็นี่ map ใหม่ก็จะเปิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่ได้จาก quest หลักนี้เยอะมากๆนะครับผมเยอะกว่า quest รองนะอืม แต่ว่าเวลาเพื่อนๆเจอเขาเรียกว่าเป็น quest สีแดงน่ะเพื่อนๆสามารถแวะทำได้นะเพราะว่า quest สีแดงเนี่ยมันให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะครับผมสามารถทำได้นะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานสำหรับ quest สีแดงนะฮะ ข้อสุดท้ายที่จะพูดถึงเนี่ยเอาจริงๆนะครับผมตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสี่สิบเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น demo ของเกมนะครับผมเกมนี้จะเปิด content จริงๆตอนเลเวลห้าสิบนะเพื่อนๆเพื่อนๆจำเป็นต้องเล่นให้เลเวลห้าสิบก่อนเพื่อที่จะเปิด dungeon ประจำวันนะเออการหาของหาของการอัพตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเปิดถึงเลเวลห้าสิบก่อนนะครับผมอ่า content จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่เลเวลห้าสิบนะครับหนึ่งถึงสี่สิบเก้าเนี่ยผมขอย้ำว่าเป็น demo ของเกมนี้นะครับผม ลองเล่นดูกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมพูดผิดประการใดหรือข้อมูลตกหล่นประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถแชร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไปได้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปไกด์คลิปต่อไปนะครับผมวันนี้บ๊ายบายขอบคุณมากครับผม